สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN LET'S GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ลดราคาสินค้ากว่า ยี่สิบ รายการวันนี้ พาณิชย์ลุยถกผู้ประกอบการ หลังรัฐบาลเดินหน้า ลดราคาน้ำมันดีเซล ค่าไฟฟ้า ภูมิธรรมสั่งหน่วยงานดูแลประชาชนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม ห้ามสินค้าอุปโภคบริโภค ขาดตลาด ล่าสุด กระทรวงพาณิชย์จะมีการแถลงรายละเอียด มาตรการลดราคาสินค้า เพื่อลดค่าครองชีพให้ประชาชน โดยเบื้องต้นคาดว่าจะมีการลดราคาสินค้าอุปโภค บริโภค กว่า ยี่สิบ รายการ หลังจากที่รัฐบาลได้ลดต้นทุน เช่นค่าไฟฟ้า และน้ำมันดีเซล เป็นต้น โดยจะมีทั้งการจัดมหกรรมธงฟ้า ขายสินค้าราคาประหยัด การจัดรถเคลื่อนที่ ขายสินค้าตามจุดต่างๆ ทั่วประเทศ การเปิดจุดขายสินค้าราคาถูก และการลดราคาสินค้าที่ขายในห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกสมัยใหม่ ห้างท้องถิ่นต่างๆ ร้านสะดวกซื้อ พร้อมกันทั่วประเทศ ครอบคลุมกลุ่มสินค้าอุปโภค บริโภค บริการ และการค้าออนไลน์ นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จะประชุมร่วมกับผู้ประกอบการ ทั้งผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ธุรกิจค้าปลีก เจ้าของแพลตฟอร์ม ออนไลน์กว่า สามสิบ ราย เพื่อหารือลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชน ด้วยการลดราคาสินค้า ซึ่งมีทั้งการปรับลดราคาสินค้าและบริการ การจัดธงฟ้าราคาประหยัด รวมทั้งผ่านออนไลน์ และการจัดมหกรรมลดราคาทั้งประเทศ โดยจะมีการลดราคาสินค้าจำเป็น เป็นระยะเวลา สาม เดือน ก่อนจะมีการแถลงข่าวร่วมกัน นายภูมิธรรมยังระบุว่าการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในหลายพื้นที่นั้นได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดและกรมการค้าภายในดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในขณะนี้ทั้งระหว่างน้ำท่วมและหลังระดับน้ำลดลงไม่ให้สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นขาดตลาดให้มีกระจายสินค้าอย่างทั่วถึงและไม่ให้ฉวยโอกาสขึ้นราคาเอาเปรียบประชาชนไม่ให้มีการกักตุนสินค้าหากฝ่าฝืนให้มีการดำเนินการกฎหมายอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ให้กระจายสินค้าลดราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะผักเครื่องมือน้ำยาทำความสะอาดบ้านและวัสดุก่อสร้างเพื่อซ่อมแซมบ้านหลังน้ำลดแล้วขณะเดียวกันให้นำรถโมบายกระจายลงในพื้นที่ในชุมชนขายของลดราคา จัดกิจกรรมเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนเช่นเอาสินค้าในชุมชนไปกระจายช่วยขายในพื้นที่อื่นๆรวมถึงขอให้เข้มงวดการติดป้ายแสดงราคาสินค้าไม่ให้มีการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภค หากมีข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆทางช่อง JURAPORN Let's Go จะมาอัปเดตอ่านข่าวแบ่งปันให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆด้วยนะคะ